ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันที่ประเด็นของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับเมื่อวันที่ผ่านมาครับกับทางด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้ครับได้ออกมายอมรับหลังเกมเลยครับว่ารู้สึกเสียดายพลาด3แต้มเกมที่เสมอกับทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดแหละครับโดยเกมนี้ครับทางด้านกิรินพยองครับเจ้าถิ่นได้ประตูออกนำไปก่อน1-0จากทางด้านกองหน้าอย่างทางด้านเฮนรี่อนิเยนาทีที่ 64 จากนั้นครับทางด้านกวางโซหมาไพทีมเยือนมาได้ประตูตีเสมอ1-1จากทางด้านเกตเตอร์ซันอาเวสนาทีที่ 84 จบเกมแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนทำให้เมืองทองครับแข่ง23นัดชนะ9เสมอ8แพ้ไป6มี35คะแนนรั้งอันดับ6ของตารางล่าสุดแหละครับโดยหลังเกมครับทางด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้ครับกุนซือของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่ารู้สึกผิดหวังที่เราไม่สามารถเก็บ3แต้มได้ครับทั้งที่เหลือเวลาอีกแค่ 4-5 นาทีโดยเกมที่มีคุณภาพแบบนี้ทั้ง2ทีมต่างก็มีคุณภาพเหมือนกันเราต้องพยายามกลับไปปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดกันต่อไปและเชียงรายครับเป็นทีมที่มีคุณภาพมากๆครับแม้ว่าคนนอกอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงทีมของเขามากนักแต่การที่ทีมเชียงรายครับเป็นทีมที่นักเตะเล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานต่อเนื่องดีมากวันนี้ขอมาเล่นด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นแต่ผมก็พยายามบอกน้องๆครับว่านักเตะจากที่เราฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักจนได้ประตูในเกมนี้แต่ก็เสียดายครับที่เราไม่ได้3แต้มเพราะข้อผิดพลาดในช่วงท้ายเกมนะครับโดยทั้งนี้ครับเรายังมีเกมนัดหน้าเราอยู่ครับตอนนี้เหมือนเวลาโชคชะตาอยู่ในมือของเราเลยครับทั้ง7เกมที่เหลือถ้าเราทำผลงานได้ดีก็มีโอกาสจบในอันดับที่ดีกว่านี้ได้ครับและเกมนี้มันจบไปแล้วอยากให้โฟกัสในเกมต่อไปจะดีกว่าเลยครับและสุดท้ายครับขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเราผมเข้าใจที่เราผิดหวังที่เราไม่ได้3แต้มในวันนี้แต่ก็เราทำงานหนักต่อไปครับเพื่อกลับมาชัยชนะอีกครั้งและทุกทีมในซีซั่นนี้ตั้งแต่1ถึงที่16ล้วนเป็นทีมที่แข็งแกร่งสามารถแพ้ชนะกันได้หมดและขอให้เชียงรายโชคดีแหละครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดจะออกไปเยือนโปลิศเทโรซีในศึกลิเวอร์ลีก 2021 นาที 24 ครับในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมนี้ครับเวลา 19:30 น.ณ สนามบุญญจินดาแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันที่ทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับว่าที่แชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้แหละครับอย่างทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับออกมาชื่นชมลูกทีมปราสาทสายฟ้า มีความกระหายในชัยชนะหลังบุกคว้าชัยเหนือสวรรค์แค่3-0 ในศึกลูเวอร์ลีกนัดที่ 23 ครับและออกมายอมรับครับอยากเห็นทางด้านสุภชัยใจเด็ดคว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกในฤดูกาลนี้แหละครับและหลังจบเกมครับทางด้านมาซาทาดะ อิชิครับเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าไม่ว่าทีมของเราจะเจอกับทีมไหนก็ตามไม่มีคำว่างานง่ายสักครั้งซึ่งเราก็พยายามทำหน้าที่ครับด้วยการคว้าชัยชนะเก็บ3แต้มให้ได้อย่างต่อเนื่องและในเกมวันนี้ครับการไม่เสียประตูถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของลูกทีมที่ทำได้ดีวันนี้ขอชื่นชมลูกทีมทุกคนครับเพราะว่าหลังจากที่ได้ลูกที่1และลูกที่2เลยครับทุกคนก็ยังมีความกระหายในการทำประตูเพิ่มเติมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมพอใจมากๆคือการไม่เสียประตูในแมตช์นี้แหละครับโดยทั้งนี้ครับจากนี้ไปครับผมต้องการ3แต้มในทุกๆเกมซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายครับและผมไม่ได้มองว่าตอนนี้ระหว่างคู่แข่งกี่แต้มหรือว่าอีกกี่เกมจะได้แชมป์ผมไม่ได้มองตรงนั้นและเชื่อว่านักเตะทุกคนในทีมก็คิดเช่นเดียวกับผมเช่นกันและก่อนที่ผมจะมาคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมก็เคยมองธนาสุภชัยใจเด็ดเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงก็หวังว่าจากนี้ไปในเกมที่เหลืออาจมีโอกาสจะเป็นดาวซัลโวของไทยลีกก็เป็นไปได้แหละครับและสุดท้ายครับเราจะเห็นว่ามีการให้อุ้มไปเล่นกองกลางจริงๆครับผมไม่ได้เน้นไปตัวที่ของทางด้านธีราทรคนเดียวครับว่าจะเล่นตรงไหนตรงนี้ซึ่งทุกคนมีส่วนร่วมกับทีมหมดผมพยายามปรับเปลี่ยนผู้เล่นทุกคนในการทำหน้าที่และผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดในการเตรียมทีมและในตอนนี้ครับการเตรียมทีมสู้ศึกของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีกผมไม่ได้มองไปแค่รอบเพลย์ออฟแต่ผมมองไกลไปถึงรอบแบ่งกลุ่มก็จะพยายามแก้ไขปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเมื่อทางเว็บไซต์ของบอลไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวครับว่าอาจจะมีตัวละครลับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดโยกซบในฤดูกาลหน้าก็เป็นไปได้ครับอย่างทางด้านนักเตะอย่างทางด้านไบอันเฟไลลาครับอดีตแข้งของทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาเลยครับโดยทั้งนี้ครับสาวกกระต่ายแก้วครับตั้งข้อสงสัยหลักฐานข้อมูลของทางด้านเบอันเฟเรรากองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินา U17 ครับถูกเปลี่ยนทีมต้นสังกัดมาเป็น บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมแชมป์ลีกฤดูกาล 2020 นะครับซึ่งทั้งนี้ครับก็ทำให้เกิดการถกเถียงในหมู่ของแฟนบอลเดอะเรบบิทครับถ้าดีลดังกล่าวเกิดขึ้นจริงแข้งวัย 27 ปีครับจะเข้ามาแทนโควต้าของใครในฤดูกาลหน้าแต่ก็มีความเป็นไปได้ครับถ้าหากไบอันจะย้ายร่วมทีมในช่วงแข่งขันเอเชีย 2022 รอบแบ่งกลุ่มที่จะแข่งขันในเดือนเมษายนนี้ครับโดยสโมสร BG ครับรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนั่นเองซึ่งศึกครั้งนี้ครับซึ่งศึกของทางด้านเอเชียครั้งนี้ครับสามารถขึ้นทะเบียนแข่งต่างชาติได้ไม่จำกัดโควต้าแต่การลงเล่นต่อแมตช์ยังคงเป็น 3+1 หรือทางด้านนอกทวีป 3 และเอเชีย 1 เหมือนเดิมนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับโควต้าต่างชาติของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับปัจจุบันก็นำมาโดยทางด้านดีโก้ ลุยซานโต วิกเตอร์ กาดูโซและทางด้านอันเนตูเนสแหละครับ และสำหรับทางด้านไบร์อัน แฟร์ไรร่าครับเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งทางด้านเบเลสซาฟิต ยาโฮดารุมตักซิน ฟูเอซา อามารินยา โกคิมโบ อินิโดครับและสโมสรล่าสุดก็คือทางด้านเปอร์ซิจาเบดาเอสเลยครับโดยทั้งนี้ครับก็เคยติดทีมชาติอาร์เจนตินาU17มาแล้วอีกด้วยครับเมื่อปี 2011 ลงเล่นไป 11 นัดยิงไปถึง 2 ประตูด้วยกันเลยครับโดยประเด็นนี้ครับน่าสนใจครับต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทางด้านไบร์อัน แฟร์ไรร่าจะมาซบบีจี ปทุม ยุไนเต็ดได้หรือไม่เลยครับ เรามาปิดท้ายกันที่ บีจี ปทุม ยุไนเต็ดนี่แหละครับกับทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับกุนซือของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดได้ออกมายอมรับครับหลังนำทีมเปิดบ้านชนะสุพรรณบุรี FC ไป 2-0 ในศึกลีเวอร์ลีก 2021 นาที 23 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับออกมายอมรับเลยครับว่าพอใจกับผลงานของทีมแต่ยังต้องพัฒนากันต่อไปเลยครับโดยเกมนี้ครับทางด้าน BG ครับได้ 2 ประตูจากดิโก้ ลุยซานโตนาทีที่ 51 และจุดโทษนาทีที่ 90 ทำให้ผลงานของทีมในลีกแข่งไปได้ 23 นัด ชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 4 มี 41 คะแนน หลังรองจ่าฝูงของตารางล่าสุด โดยตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงอยู่ 10 คะแนนด้วยกันเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังเกมครับทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับกุนซือของทางด้านกระต่ายแก้ว บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับได้ออกมายอมรับนะครับว่าตั้งแต่เข้ามาเรามีเวลาเตรียมทีมเต็มๆ 5 วัน พยายามทำงานให้ทีมเป็นทีมมากขึ้น ซึ่งผลการแข่งขันครับในเกมนี้ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่เห็นได้คือผู้เล่นทุกคนในทีมมีการแข่งขันกันอยู่ตลอด และตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผมได้เน้นการยืนตำแหน่งของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของแต่ละพื้นที่ ซึ่งเกมนี้ทุกคนก็ทำออกมาได้อย่างดี แต่เราก็พยายามพัฒนาต่อเรื่องนี้ขึ้นอีกต่อไปครับและสภาพทีมตอนนี้ครับเรามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนหรือยังมีผู้เล่นไม่เพียงพอต่อการลงทีมซ้อมแข่งขันทีมละ 11 คน ซึ่งเกมกับสุพรรณบุรี FC ครับเรามีผู้เล่นแค่ 20 คนเท่านั้น ซึ่งเราได้เลือก 11 ตัวจริงลงเล่นเพราะผมเข้าใจครับว่าในเทคนิคที่ผมต้องใช้ก็เลยเลือกลงสนามในเกมวันนี้แหละครับและเกมนี้ครับเป็นเกมแรกของผมในลีกต่างประเทศครับอีกทั้งยังได้คุมทีมในบ้านเป็นครั้งแรกอีกด้วยครับถือว่าเป็นความแปลกใหม่ในอาชีพของกุนซือถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของผมเลยครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับจะออกไปเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดในศึกลีเวอร์ลีก 2021 นาที 24 ในวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมนี้ครับเวลา 18 นาฬิกาตรงณสนามทรูสเตเดียมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ